เรียบร้อยครับคุณผู้ชมเอาละตอนนี้ก็เรียกว่าเรา move ลงมาที่บริเวณลานจอดรถนะฮะของวิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์นะฮะแล้วก็อยู่กับอาจารย์อุบลวรรณแล้วก็น้องปอเมื่อกี้ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดในพื้นที่ลานจอดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
อาจารย์อุบลวรรณก็จะทำหน้าที่เป็นอาจารย์เวร
ผม
นะฮะในการที่จะคอยบันทึกข้อมูลอย่างนั้นใช่ไหมฮะอาจารย์ครับ
ศูนย์สองสี่แปดห้าแปด ครับ
ครับแล้วก็น้องปอก็จะเป็นคนที่บอกรหัสนักศึกษา อาจารย์ก็จะเป็นคนที่คีย์
แปดห้าแปด
รหัสนักศึกษาปุ๊บนะฮะซึ่งก่อนหน้านี้น้องปอก็คือได้ลงทะเบียนไว้เรียบร้อยนะฮะกับทางระบบลงทะเบียนจอดรถจักรยานยนต์ของ PSC นั่นเองนะฮะก็เรียกว่าอันนี้ก็อันนี้จะเป็นใช้งานชั่วคราวสำหรับวันนี้ แต่ว่าโดยปกติแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเราจะมีเครื่องที่ตั้งอยู่บริเวณก่อนที่รถมอเตอร์ไซค์จะขับเข้ามาณบริเวณตรงจุดนู้น แต่ว่าช่วงนี้คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าอยู่ในช่วงปิดเทอมนะฮะอาจารย์ก็เลยจะมีการเก็บเอาอุปกรณ์เนี้ยไปเก็บไว้ก่อน เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนด้วยฝนตกนะฮะอุปกรณ์อาจจะได้รับความเสียหายได้
ครับ
นะครับอันนี้ก็ขับรถมาก็จะเห็นนะฮะด้านหลังของเราทั้งสามคนก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์จอดเรียงรายเป็นระเบียบเรียบร้อยนะฮะนี่นะครับก็เป็นรถมอเตอร์ไซค์ที่มีการลงทะเบียนไว้ทั้งหมดกับทางวิทยาลัยแล้ว
ครับ
นะฮะก็เรียบร้อยนะฮะก็เดี๋ยวให้ในช่วงท้ายนี้ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่สนใจแล้วก็ชมรายการของเราอยู่สนใจกับระบบจอดรถมอเตอร์ไซค์ PSC นี้สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ก็จะให้ติดต่อกับอาจารย์ หรือก็ทางโรงเรียนเลยก็ได้ครับเพราะว่าระบบนี้เขาเป็นของโรงเรียนไปแล้วผม
ครับ ฮะ
ทำให้กับโรงเรียน ไป
ครับ
ครับผม
สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ไหนยังไงครับอาจารย์ครับ
ที่เบอร์ ศูนย์สองเก้าหกเจ็ด
ครับ
ห้าศูนย์ห้าศูนย์ นะครับ
ครับ
ติดต่อได้ที่สาขาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ
ครับ
วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์ครับ
ครับเดี๋ยวทางรายการของเราก็จะขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างหน้าจอให้คุณผู้ชมที่สนใจโทรเข้ามาติดต่อได้เลยนะครับอ่ะวันนี้ก็เรียกว่าได้รับทราบคุณสมบัติแล้วก็ ประโยชน์นะฮะของระบบจอดรถจักรยานยนต์เดี๋ยวให้น้องปอนะฮะในฐานะเป็นเจ้าของผลงานนะฮะ
ครับ ครับ
ฝากสำหรับเทคโนโลยีตัวนี้สักนิดนึงนะฮะว่ามีคุณสมบัติจุดเด่นแล้วก็ประโยชน์ยังไงบ้างอีกครั้งครับ
ก็ระบบลานจอดรถอันนี้ของ PSC นะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันก็ง่าย ๆ เลยครับ คือบันทึกเวลาเข้าเวลาออกของนักศึกษาที่นำรถเข้ามาจอดในโรงเรียนนี้
ครับ
ซึ่งจุดเด่นของมันเลยคือการตรวจสอบเวลา เวลาเข้าเวลาออกของรถ และก็ชื่อของผู้ใช้รถคันนั้นว่าเป็นของใคร ซึ่งสามารถบอกได้โดยละเอียด เพราะว่าตั้งแต่แรกเราทำการบันทึกมาแล้ว อะไรงี้มากกว่า แล้วก็รวดเร็วต่อการ กดตอบในการบันทึกข้อมูลด้วยครับ
ครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์อุบลวรรณฝากไปถึงคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งนะฮะสำหรับระบบจอดรถจักรยานยนต์ในฐานะเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาเชิญครับอาจารย์ครับ
โดยรวมส่วนใหญ่ประโยชน์ก็จะเกิดจากตัวผู้ใช้รถเองนะครับ เพราะว่าเราจะทำการบันทึกข้อมูลของผู้ใช้รถกับเจ้าของรถไว้ด้วยกันนะครับ และในกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินจริงๆ อย่างเช่นรถคันนี้เกิดกรณีอุบัติเหตุนะครับ เราก็จะติดตามคนเจ้าของรถได้ง่ายขึ้น โดยผ่านระบบในการค้นหานะครับ
ครับเอาละครับวันนี้ก็ได้ทราบถึงจุดเด่นคุณสมบัติแล้วก็ประโยชน์ของระบบจอดรถจักรยานยนต์ PSC นะฮะซึ่งเป็นผลงานของน้องปอคนเก่งที่วิทยาลัยเทคโนโลยีพงษ์สวัสดิ์กันไปแล้ว วันนี้ต้องขอขอบพระคุณอีกครั้งนะฮะทั้งอาจารย์อุบลวรรณวารีกุลนะฮะแล้วก็น้องปอน้องกีรตินุ่มอยู่เป็นอย่างสูงที่มาร่วมพูดคุยนะฮะสำหรับระบบนี้ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับขอบพระคุณครับน้องปอครับ
ครับขอบคุณครับ
และวันนี้หมดเวลาของรายการ Most Exclusive ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆ ทั้งนวัตกรรมเด่นๆ ที่น่าสนใจได้ใหม่ทาง Most Science Channel นะครับ วันนี้เราทั้ง สาม คนพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ